สบายดีครับ FC แฟนคลับครับมื้อนี้มาฮอด มาถึงแต่ว่า โอ้ย มาถึงบักทุเรียนครับนี่ครับ ส่งมาจากแดนไกลครับอันนี้ส่งมาจากยานอวกาศ เป็นบักทุเรียนภูเขาไฟครับส่งมาจากยานอวกาศนะครับ อาจจะเป็นอพอลโล21ก็ได้พี่น้องนี่ครับ ภูเขาไฟได้นี่ ของแท้พี่น้อง กินแล้วก็ต้องพ่นไฟเด้ แต่ว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วไฟก็เลยบ่ออก โอ้นี่พี่น้องผู้ใหญ่ๆนี่ โอ้โหนี่พี่น้อง มื้อเช้านี่ไปถ่ายอยู่สุรินทร์ บ่ได้กิน <laughs> ก็เลยบ่ฮู้ว่ารสชาติทุเรียนสุรินทร์เป็นจั่งใด แต่ไปถ่าย เหลือใจหลายก็เลยสั่งมากิน ซื้อมากิน สั่งภูเขาไฟมากินก็ได้ดอก ไปถ่ายอยู่เมืองสุรินทร์บ่ได้กินก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวไปซื้อกินเนาะ ครับผม ลองชิมเบิ่ง กัดเข้าตั้งหลาย ยังไม่ถึงเม็ดเลยอ่ะ กัดเข้าตั้งหลายเลยนี่พี่น้อง มันเป็นทุเรียนภูเขาไฟพรีเมียมสั่งมา มีประมาณ เกือบ200 บาทครับผมสั่งออนไลน์มา นี่ครับ ภูเขาไฟของแท้ต้องมากินศรีสะเกษ เม็ดน้อยๆเลยนี่ เม็ดน้อยๆแทบสิละลายเม็ดนี้ เม็ดเล็กๆพี่น้อง เครียดหลาย มื้อเช้า ไปถ่ายบ่ได้กินบักทุเรียน <laughs> บ่แม่นหยังดอกไปซ่า ข้าจะถ่าย ภาพ หมู่เขาเจ้าอยู่ใกล้บักทุเรียน เจ้าของสวนเขาพาเนาะ ผมแบบค่าถือกล่อง เราเลยพากันกินฟรีก่อนกินเบิร์ดก่อน ก็เป็นอย่างเดียวผมจะไปเหมาสวน ทุเรียนสุรินทร์ มื้อนี้กินทุเรียนศรีสะเกษครับ ไปแซ่บ หอมเลย ยังไม่ถึงเม็ดเลยนี่ ยังไม่ถึงเม็ด กรอบนอกนุ่มใน หอมกรุ่นละมุนลิ้น กินไม่ฉุนด้วยนะ เม็ดเล็กๆ แทบจะไม่มีเม็ดเลยนะคุณผู้ชม เม็ดแบบๆ เม็ดแปะๆ กะถ้าอยากกินทุเรียนภูเขาไฟช่วงนี้ก็ไปหาเปิดเบิ่งในเพจต่างๆ นะครับ โดยเฉพาะเพจอะไรนะ lawadurian.com เพจที่นี่ศรีสะเกษ เพิ่นมีขายออนไลน์ เพจที่นี่ศรีสะเกษก็มี lawadurian.com ก็มี หอมละมุนลิ้นดีพี่น้อง เบิ่งเม็ดมันนี่น้อยๆ เม็ดเล็กๆ ครับพี่น้อง เม็ดเล็กๆ เม็ดน้อยอีหลี กินพูหนึ่งพอดี กินแบบบ่ต้องซื้อลูกมากครับ แต่พูไหนใหญ่ๆ หรือว่าพูใดเป็นคุ้มค่าเงิน 200 บาทเท่ากัน ซื้อมากินเลย ภูเขาไฟพรีเมียมต้องศรีสะเกษ ทุเรียนงาช้าง ทุเรียนขี้ช้าง ทุเรียนช้าง ทุเรียนเมืองช้างกับเมืองสุรินทร์กำลังออก แต่ว่านี่ภูเขาไฟ หมดแล้วพี่น้อง สุดยอด มื้อนี้ได้กินทุเรียนสมใจครับ เอา ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโตโต้สโนว์แย้มด้วยครับ วันนี้มากินทุเรียนโชว์ สวัสดีครับ